สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาตีบวกนะครับคันโซ่ แต่ตอนนี้เราอยู่ในห้องฟังเพลงนะครับ ห้อง JC นะครับ เราจะมาตีบวกคันโซ่นะครับ ตัวเดิมนะครับ จะตีบวก6นะครับ คันเซอร์ คันเอ้ย คันเซอร์ คันเซอร์ใช่เปล่าไม่รู้นะจำนะแต่เราอย่างในนี้ครับ เปิดเกมแล้วนะครับ นี่ครับ เปิดแล้วครับเกม เราเปิดแล้วนะครับ อยู่ข้างล่าง แล้วก็เปิดเข้าไปนะครับ ไหนคันตีบวกแล้วครับ มันอยู่ไหนนะครับ นี่ครับ คันเซอร์ นี่ครับ ตัวนี้แล้วครับ เราเคยตีบวก8จะตีบวก8แตกแล้วครับตอนนี้เราก็ตีบวก5กลับอีกแล้วครับดูหน้าตา นี่ครับคันเซอร์ เย้นะแป๊บนึงนะฮะ เรามีทีเรามีกากากกันแล้วครับ ตอเลสก็กากากครับ ปีไม่ค่อยเก่งนะครับ ตีบวกเลยนะฮะ ไหนนะฮะ เราจะไปตีบวกไอ้นี่ก็ได้แล้วครับ ไอ้นี่ก็ตีบวกได้แล้วครับ ปานกลางแล้วครับ แต่ไม่ตี เก็บไว้ก่อนนะครับ ไอ้นี่ไหน อเล็กก็ไปตีบวกไม่ได้นะครับ แตก อันนี้ที่ตีแตกแล้วก็มีจำไม่ได้นะครับ นี่ครับได้ตัวเดียวครับอะไรอะ คัสโซ่นะครับ คัสโซ่แล้วครับ เราจะทุ่มเทตีเขาแล้วครับ เพราะเราอยากได้คัสโซ่นะครับ คัสโซ่อ้าวแต่เป็นใหญ่ใจตรงนี้นะครับ คัสโซ่ไม่รู้ติดหรือเปล่าผมก็ไม่อยากดูเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมปั้นบ่อยนะครับ ใครที่ดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เข้าที่ข้าวมันไก่ธรรมะนะครับ จะเป็นแบบแฟนเพจข้าวมันไก่ FC ข้าวมันไก่ธรรมะนะครับนะฮะ อย่าลืมติดตามด้วยนะฮะ กด โอ้ย เสียดาย เสียดายนะครับ คันโซ่ โอ้ย บวก0แตกแล้วครับ คันโซ่ไปแล้วครับ บวก5แตกแล้วครับ คันโซ่ร้องไห้ โอ้โห คันโซ่เราไม่สว่างนะครับ วันนี้ตายหาแล้ว ไม่อยากตีแล้วครับ แตกแล้วครับ เราตีบวก6นะครับ คันโซ่ คันโซ่ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันอีกคลิปหน้านะครับ กับการตีบวกนะครับ ผมไก่ป่าเดอะสกาวันนี้นำเสนอนะครับ คลิปตีบวก